สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ร้านเกิดผลค่ะ ร้านตั้งอยู่ที่ตำบลนางแล อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าที่นี่เนี่ยจะเป็นร้านบรรยากาศเหมือนกับสไตล์ครอบครัว พูดง่ายๆก็คือเหมือนกับพาครอบครัวมาทานข้าวเหมือนเราอยู่ที่บ้านแล้วคุณแม่ทำอาหารให้ทานนั่นเองค่ะ
ครับผมหากใครกำลังมองหาคาเฟ่เล็กๆน่ารักอบอุ่นอบอุ่นนะครับ ที่เหมาะกับสายครอบครัวนี่แนะนำต้องมาที่นี่เลยครับโอเคเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่าที่นี่จะอบอุ่นน่ารักสักแค่ไหนนะครับผม
อืม
ตามมาเลยครับ
โอเค
ตามมาเลยค่ะ ตามมาค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับคุณเต้นะคะ ซึ่งเป็นเจ้าของร้านเกิดผลนั่นเองค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะ เมนูแรกชื่อเมนูอะไรคะคุณเต้
อันนี้เมนูข้าวผัดไข่ดาวครับ
อืมข้าวผัดไข่ดาว
เป็นเมนูที่แม่ๆทำเป็นประจำเลยนะครับ
อืมเป็นเมนูที่แบบว่าทานง่ายทานได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะคะ เมนูนี้นะคะ ส่วนเมนูที่สองค่ะ
เมนูนี้นะครับเป็นเมนูต้มข่าไก่ครับ เมนูนี้เป็นเมนูพิเศษเลยจากคุณแม่ผมเองนะครับ
อืมเป็นสูตรเฉพาะใช่ไหมคะ
เป็น ใช่ครับอ่ากินทั้งครอบครัว ใครมาก็ชอบกินเมนูนี้ครับ เมนูต้มข่าไก่ครับ
อ่าอันนี้นะคะเป็นเมนูที่ถือว่าเป็น signature อีกเมนูหนึ่งนะคะ เพราะว่าเป็นฝีมือของคุณแม่ของคุณเต้นั่นเองนะคะ แล้วก็เมนูนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าเดี๋ยวเราต้องลองว่าแซ่บขนาดไหนนี่ต่อไปเมนูนี้ค่ะ
เมนูต่อไปนะครับเป็นเมนูผัดกะเพราหมูไข่ดาวครับ
เป็นเมนูง่ายๆ แต่กินได้ทุกเวลานั่นเองนะคะ
ใช่ครับ เมนูนี้นะครับเป็นเมนูข้าวไข่เจียวครับ
อืมเป็นเมนูที่ง่ายๆทานได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะคะ
ใช่
แต่ว่าต้องบอกเลยว่าทางร้านให้แบบจัดเต็มมากๆนะคะอ่า
เมนูนี้นะครับเป็นเมนูที่เราแถมฟรีให้ลูกค้าทุกคนเลยนะครับ
อืม
ใครมาก็เราก็ให้ให้ฟรีๆไปเลยนะครับ
อ่าเพราะว่าถือว่าเป็น signature อีกอย่างหนึ่งเพราะว่าที่นางแลนะคะ ที่เชียงรายเนี่ยก็คือจะต้องบอกเลยว่าสับปะรดดังมากๆนั่นเองนะคะ ที่นี่ก็เลยมีสับปะรดให้เอาไว้ทานเล่นนะคะ ใครจะมาทานอาหารถ่ายรูปคาเฟ่ทางร้านมีให้ค่ะ
ครับผมของขึ้นชื่อนะครับ
อันนี้เป็นเมนูบราวนี่ครับ ก็เป็นเมนูปกติธรรมดาเลยนะครับ แต่ว่าคนในหมู่บ้านเป็นคนที่ทำขึ้นมานะครับ แล้วก็เราก็รับมาขายอะไรเงี้ยนะครับ
อืม อืมเหมือนกับช่วยทางชุมชนด้วยนั่นเองนะคะ
ใช่ครับ
ต่อไปเป็นตัวคอฟเฟิลค่ะ
เหมือนกันครับอันนี้ก็เป็น อ่าคนในหมู่บ้านรับมาอีกเหมือนกันนะครับแล้วก็รับมาขายครับ
อืม อันนี้คือทั้งสองทั้งสองตัวนี่คือมาจากในหมู่บ้านใช่ไหมคะอ๋อคือทางร้านจะช่วยทางชุมชนด้วย
ใช่ครับมาจากคน เมนูนี้นะครับนำเสนอเลยนะครับเป็นเมนู signature ของเรานะครับชื่อว่า Golden Pineapple Coffee นะครับเป็นเมนูที่เป็นเมนู signature ของร้านเราเลยนะครับเป็นเมนูที่เอาอ่าสับปะรดมาผสมกับกาแฟนะครับแล้วก็มันจะออกมารสชาติแบบอร่อยหวานนิดๆออกเปรี้ยวๆหน่อยๆนะครับเป็นเมนูที่อ่าคนที่เริ่มต้นในการทานกาแฟนะครับก็สามารถทานได้ครับ
อืมเพราะว่าพูดง่ายๆก็คือเป็นกาแฟกับผสมกับน้ำผลไม้ซึ่งเป็นสับปะรดนั่นเองใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ทางทางร้านใช้สับปะรดแบบสดๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ๋อแนะนำนะคะใครที่แบบว่าอยากลองทานกาแฟหรือว่าดื่มกาแฟกับผลไม้นะคะตัวนี้เป็น signature ของทางร้านนะคะอยากให้แนะนำแบบมาลองกันนะคะ
อ่าเมนูนี้นะครับเป็นชาเขียวครับเราเอาชามาจากจังหวัดน่านแล้วก็เอามาทำโดยที่ใช้สูตรของเราเองโดยการต้องแช่ชาก่อนถึงจะทานได้
ตัวนี้จะเป็นแบบใบชาเหรอคะ
เป็นใช่ครับเป็นใบชาต้องเอามาแช่ก่อนนะครับ
อืม อันนี้คือสีของชา
ใช่นี่สีของชาจากจังหวัดน่านครับตัวนี้
อ๋อ สีสวย อ่าจากจังหวัดน่าน
ตัวนี้ก็แนะนำเหมือนกันนะครับถ้าใครไปผ่านไปผ่านมาแถวนี้ก็สามารถมาแวะทานชาเขียวได้ครับตัวนี้เป็นนมสตรอเบอรี่นะครับรสชาติก็อร่อยนะครับเป็นทาน
เป็นเมนูอีกเมนูหนึ่งนะคะที่แบบว่าอยากจะแนะนำซึ่งบอกว่าเด็กๆชอบใช่ไหมคะเมนูนี้เพราะว่าดื่มง่ายนะคะหรือว่าผู้หญิงใส่มุ้งมิ้งนะคะนี่สตรอเบอรี่นะคะอยากแนะนำเมนูนี้ด้วย
ใช่ครับ เมนูนี้นะครับเป็นเมนูพีชโซดานะครับก็เป็นเมนูที่เด็กๆก็สามารถทานได้นะครับแล้วก็ผู้ใหญ่ก็ทานได้นะครับก็
อืม สดชื่นนั่นเองอ่ามีความซ่าๆนิดๆใช่ไหมคะตัวนี้
ใช่สดชื่น หลังเที่ยงโอ้ทานได้แล้วสดชื่นเลยนะครับ
อ่าสดชื่นนะคะแบบว่าใครง่วงนอนนะคะเมนูนี้คุณเต้แนะนำเลยนะคะ
เมนูนี้นะครับเป็นเมนูโกโก้มิ้นท์นะครับความเป็นโกโก้จะมันๆแต่ความเป็นมิ้นท์จะทำให้คอเย็นนะครับ
อ๋อมันจะมีแบบทั้งมันเย็นแล้วก็สดชื่นไปในตัวใช่ไหมคะ
ใช่ครับเป็นโกโก้ที่แบบที่ทำทำมาจากแบบเกรดดีนะครับ
อ่าเป็นโกโก้เบลเยียมนั่นเองนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือต้องบอกเลยว่ามีมิ้นท์เข้าไปผสมด้วยทำให้เวลาเราทานจะรู้สึกเหมือนกับ feel แบบสดชื่นนะคะแล้วก็ผ่อนคลายนั่นเองอ่า
ใช่ครับ
ส่วนเมนูนี้ค่ะ
อันนี้เป็นมัทฉะนะครับมัทฉะวิปนะครับก็เราเราใช้ผงมัทฉะเราก็คัดเหมือนกันนะครับคัดเกรดแบบพรีเมียมเลยนะครับ
อืม ตัวนี้มีวิปด้วยนะคะสำหรับบางคนที่ชอบกินแบบวิปครีมนะคะหรือว่าเด็กๆเนี่ยแนะนำเมนูนี้คือสามารถใช้วิปครีมใส่กับนมสตรอเบอรี่อย่างนี้ก็ได้ใช่ไหมคะ
ได้ครับ
อ่านะคะเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งต่อไปเมนูนี้ค่ะ
เมนูนี้เป็นเมนูชาไทยครับ
อืม
ก็เป็นเมนูที่อ่าเราอาจจะเคยทานปกติแล้วนะครับแต่ว่าเราก็ใช้ชาจากจังหวัดน่านเหมือนกันนะครับเหมือนกับ
อ๋อทั้งสองตัวใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็จะออกหอม
อืม
จะมีกลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองเลยครับชานี้
อืม สีสวยด้วยนะคะ
สีสวยมากครับ
อ่า
เมนูนี้นะครับเป็นเมนูโกโก้เบลเยียมนะครับก็เราก็ใช้โกโก้เบลเยียมนะครับในอัตราส่วนที่เหมาะสมแล้วก็เวลาทานเข้าไปก็จะทำให้อร่อยครับสายสายโกโก้ก็จะแบบชอบสาวๆผู้หญิงใช่เด็กๆวัยรุ่นอะไรเงี้ยชอบโกโก้ครับ
อืม ไม่ดื่มกาแฟใช่ไหม ค่ะ ตอนนี้โกโก้มาแรงนะคะใครที่แบบว่าชอบดื่มโกโก้มิ้นท์โกโก้ธรรมดาทางร้านมีบริการหมดเลยนะคะส่วนเมนูนี้ค่ะ
เมนูนี้นะครับเป็นเมนูน้ำผึ้งมะนาวนะครับเป็นเมนูที่
อืม
ทานเข้าไปแล้วทำให้คอสดชื่นเลยนะ
อ่าน้ำผึ้งมะนาวนะคะจะช่วยให้เกี่ยวกับเรื่องแบบของการแบบสดชื่นหรือว่าใครที่แบบว่าตอนตอนบ่ายหรือว่าตอนมาตอนเช้าเช้าง่วงนอนใช่ไหมคะแล้วก็ดื่มอันนี้จะได้แบบ
น้ำผึ้งมะนาว
feel แบบสดชื่นนะคะ
แล้วก็สาย healthy ด้วยครับสายสุขภาพ
อ่า สายสุขภาพนะคะเพราะว่าตัวนี้ไม่มีผสมพวกนมหรือน้ำตาลอะไรเยอะนะคะนี่จะเป็นน้ำผึ้งนะคะอ่าน้ำผึ้งแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทางร้านเกิดผลนะคะก็จะมีห้องประชุมนะคะหรือว่าห้องสัมมนานะคะซึ่งสามารถบรรจุคนได้ประมาณ สิบถึงยี่สิบ คนถ้าใครอยากมาใช้ก็สามารถติดต่อที่ร้านเกิดผลได้เลยนะคะ ค่ะตรงส่วนในร้านของร้านเกิดผลนะคะก็มีสอนดนตรีด้วยนะคะโดยเจ้าของร้านนั่นเองก็คือครูเต้นะคะจะเป็นคนสอนดนตรีดังนั้นเนี่ยเด็กๆคนไหนนะคะหรือว่าผู้ปกครองคนไหนสนใจนะคะสามารถติดต่อที่ครูเต้ได้นะคะ
วันที่ท้องฟ้านั้นสดใส จะมองไปทางไหนก็ดูช่างงดงาม อยากรู้เพราะอะไร